มันนี่โต้สิฟ้อนอ้อมแล้วเด้อจ้าพี่น้อง สิฟ้อนอ้อมอีหลีแล้วจ้า ไป ลุย ลุยป่าไปน้ำต้อเห็นบ่ค่ะเหลียงเหลียงข้างหน้าค่ะ เต็มเลยค่ะ ทางพุ่นก็มีทางพุ่นน่ะทางพี่ก็มีจ้า ทางพุ่นไกลๆฝากทางพุ่นก็มีค่ะทุกคน มาเก็บน้ำต่อกันจ้า โอ้ยได้เต็มถังแต่อยูนี่ละเด้อมันเนี่ย งามอีกตั้งหาขายาวๆค่ะ เบิ่งแน่ ฮ้อนแล้วมันเนี่ย อุ้ย มื้อนี้ตัวอันมื้อวานนี่ตัวเก็บเห็ดแดง เก็บเห็ดแดงไปแล้วตัวไปหนึ่งไว้ค่ะกลับไปตัวว่าสิไปตำใส่แก้ว เอาไปซุปเนาะค่ะหนึ่งแล้วตัวสิไปซุป ปาดเห็ดปลานี่พี่น้องเอ้ย งามเหลือเกิน พี่ค่ะ แม่หมูตายก็ตายเนาะ อู้ ขาดออกขาดค่ะ ขาดค่ะเก็บไปก้อนตะลิต้นค่ะอู้นี่ไม่งัด อืม ไปไปมามาตัวสี ตัวสีได้เล่าไปตัดขาอยู่บ้านอยู่ซะเลยบุ ดอกนี้มันเน่าแล้วค่ะทิ้งไว้นี่ก่อน ต้องเอาไม้ออกให้เขาเขาเกิดปีหน้าปีหน้าเขาจะได้เกิดง่ายๆเนาะจ้ะ เห็ดไม้ออกลักษณะนี้เขา พี่ค่ะเต็มเลยอู้ทางพุ่นก็มี ทางพุ่นก็มีจ้ะพุ่นเต็มเลยหมาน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  ต่อเอ้ยเจ้าเนี่ย ขอบป้าใดเจ้าก็มีโชคมีลาภแต่เนาะเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นดึงดึงเพิ่นดึงโตให้เขามา ว่า ความรู้สึกนะจ๊ะ ทุกคนค่ะ <laughs> ความรู้สึกเนาะ เพิ่นว่า ขอบคุณขอบคุณมากมากจ้ะ ต่อไปนี่ต่อก็สิพูดภาษากรุงเทพนำเนาะพี่น้องเนาะ ต่อสิพูดภาษาว่าภาษากรุงเทพนำเนาะจ้ะเพราะว่า อ่ามี เอฟ ซี บอกมาว่า เพิ่นอ่า เพิ่นฟังภาษาอีสานบ่ออกเนาะจ้ะ ก็ขอเป็นขอพูดเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ เป็นภาษาไทยของเราด้วยภาษาบางกอกค่ะ แล้ว ก็จะบ่มีแต่ภาษาอีสานอย่างเดียวเนาะค่ะ ก็ผสมผสานไปบ่ได้แต่ภาษาอังกฤษแล้วเนาะจ้า ภาษาอังกฤษบ่ได้เด้อค่ะ แต่ก็ จะคุยอีสานเยอะก็ภาษาไทยด้วยโอ้ยภาษาบางกอกเราด้วยเนาะค่ะ อืม เดี๋ยวอืมสวัสดีป่ะ ไปค่ะ ย่างไปน้ำต่อไปเรื่อยๆเก็บเพลินๆใกล้ได้เต็มถังแล้วค่ะแป๊บเดียวเอง เพราะว่ามันดอกใหญ่เนาะค่ะมันดอกใหญ่แล้วก็ แป๊บเดียวเต็มถังค่ะ แต่ เก็บง่ายก็คือดอกใหญ่คุณจ้ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะ ลุยกันต่อ ลุย ลุยป่าไม้ไปค่ะ แม่พี่น้องจ๋า ตรงนี้นะคะแม่ แม่เอ๋ย ไม่ใช่แค่ตรงนี้ค่ะ พี่จ๋า พุ่นน้ำค่ะทางอูหลูดเลยจ้ะ โอเคเก็บก่อน ก่อนที่จะมืดค่ำนะคะ เอาจ้ะพี่น้อง ตัวว่ามันสิหลายอยู่ ฉะนั้นตัวต้อง รีบคนจ้ะตัวบ่เล่นได้แล้วตะกี้ตัวชิวอยู่ ตอนนี้ตัวสิบ่ชิวแล้วค่ะ ตัวสิหยุมแล้วบัดเนี้ย ตอนแรกตอนแรกชิวๆนะคะตอนนี้จะไม่ชิวแล้วนะคะ เอาละจะไม่พูดแล้ว พูดมากไปแล้วเรา ขอโทษขออภัยนะคะต้องพูดมากไป ต้องมีความสุขค่ะ มีความสุข ปาดงามตั้งแต่อีพ่ออีแม่เจ้าก็ได้ พอต่อบ่คอยมีหน้าปกสวยๆจะต่อบ่คอยถ่ายรูป ต่อมีแต่เก็บเลยต่อบ่ได้สนใจถ่ายรูปนะจ๊ะ จริงๆหน้าปกอ่านี่มันก็ต้องดึงดูดดึงดูดอยู่นะจ๊ะ ช่วงนี้ต่อบ่มีเวลาอีหลีค่ะ เลิกงานก็เรียนเขาป่าหาเห็ด ใส่เวลาต่อคลิปเวลาต่ออ่าทำความสะอาดนะคะต่อก็สิต่อคลิปไว้นะคะตัดต่อคลิปไว้เวลาต่อทำงานค่ะ ต่อก็สิวางโทรศัพท์ติดตัดต่อคลิปไว้ยามต่อดูดฝุ่นถู อ่า พื้นถูอย่างเนาะค่ะ นี่ค่ะ แต่วันนี้สองวันแล้วตัดต่อคลิปไม่ได้นะคะเพราะไม่รู้เป็นอะไรอะไรผิดพลาดก็ไม่รู้ทุกคน ดีนะที่ต่อทำไว้สี่คลิป ก็หมดสี่คลิปนี่แล้ววัน พรุ่งนี้แล้วก็อีกมะรืน ถ้ายังตัดต่อคลิปไม่ได้ยังแก้ปัญหาไม่ได้ก็ไม่ได้ดูนะคะ ไม่ได้ดูต้องรออีกนานกว่าจะ หาเงินซื้อโทรศัพท์ไม่ได้จ้ะ ดูค่ะพี่น้องค่ะ คุ้มไหมเนี่ยเรา คือว่าโทรศัพท์ตัวมันตกบ่อยนะจ๊ะ เราต้องปัดด้วยนะคะทุกคน เพราะว่า เราต้องทำความสะอาดออกออกไปแล้วก็ขายเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องขายไปเลย สมัยก่อน สมัยก่อนต่อเอาพี่ชายมาเนาะค่ะ การันตีพี่ชายต่อมาเก็บ สมัยตะกี้เพิ่นนั่นบ่มีใบขับขี่เนาะจ้ะเพิ่น ไอ้ขี่มอเตอร์ไซค์หาเก็บอยู่นำมันแถวบ้าน กิโลละเท่าใดฮู้บ่พี่น้อง กิโลละไอ้ ยี่สิบห้าโครนจ้ะสมัยตะกี้ สมัยพี่ชายต่อมาเก็บเห็ดอยู่สวีเดนจ้ะ กิโลละยี่สิบห้าโครนเต็มที่ก็ สามสิบโครนเนาะค่ะ แต่เห็ดสวีเดนสมัยตะกี้คน มันหลายคักค่ะตะเกียแต่สมัยโตมาใหม่ๆ สิบกว่าปีที่แล้วเนาะสิบสี่สิบสิบห้าสิบหกปีแล้วกันไล่ย้อนจริงๆก็สิบหกปีนี่เนาะค่ะ โตมาใหม่ๆหลายคักอีหลี เป็นพืชเป็นแถวคนสวีเดนนี่เขาสิบ่เก็บเลยดิพี่น้อง เขาสิบ่เก็บบ่หยังแล้วเขาเก็บเขาค่อยเก็บ ไปทอด ทอดกินกับสเต็ก ทอดเฮ็ดเสมอเฮ็ดซอสกินแค่นั้น แล้วเขาก็บ่เก็บขายคนสวีเดนสิบ่เก็บเห็ดขายเลย เขาว่าเงินน้อยเขาว่าสิเนาะ เงินนิดเดียว เห็นเขาเก็บเห็ดสิเขาเลี้ยวเบิ่งตัวค่ะตะเกียทุกคนเอ้ยอย่างมาตำโพนน้อย โพนน้อยสีทอง โอ้ พี่พี่ อันนี้สิเก็บยากอยู่ค่ะเพราะว่า มันนั่นอยู่ใต้อย่างซี่เนาะจ้ะ ตัวก็สิ งัดจังซี่ขึ้นก่อน นี่ค่ะอู้หลายอยู่ ตัวเราขึ้นฮอดบ้านสวนตัวเพื่อแห้งแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ตัวอัดคลิปยาวเลยเด้อจ้าเนี่ย เพื่อตัวไอ้ ตัดต่อบ่ได้ต่อสิเอาลงเลยโดยที่บ่มี คำอีหยังต่อหน้าต่อหลังเนาะค่ะ เอาลงจุดปุดเลยเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าถ้าเทียต่อตัดคลิปบ่ได้ ต่อตัดสินใจอัดยาวเลยเนาะจ้า แบบเอาคลิปลงแบบจุดปุดเลย แบบบ่มีจบบ่มีแบบว่า <laughs> ขึ้นต้นบ่มีคำว่าสวัสดีลงท้ายบ่มีคำว่าสวัสดีเนาะจ้ะต้องขออภัยด้วยนะจ้ะ คันต่อสิเฮ็ดจังซั่นเพราะว่า ต่อต่อไอ้นั่นบ่ได้ ต่อตัดต่อคลิปบ่ได้ค่ะ ผิดพลาดทางเทคนิค ต่อขึ้นฮอดบ้านสวนต่อจ้าต่อสิได้ไปอยู่ บักซุกินี่บักไอ้ฟักฝรั่งต่อมัน เต็มอยู่พะนะ แฟนก็ไปเอามาให้แล้วล่ะไอ้ สามหน่วย เอามา แบ่งเพื่อนเพื่อนเพิ่นกิน หน่วยใหญ่ใหญ่ตัวละพี่น้อง ทางพี่ก็เต็มอยู่โอ้ยอ้อมพ้นเล่นแค้น จังซี่ก็ต้องตัดออกจ้ะ เห็นดอกเดียวคือหลายอันอยู่ บลูเบอรี่ บลูเบอรี่ใบโล้นเบิดแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้วค่ะ พุ่นค่ะทุกคน ข้างหน้าพุ่นนะจ้าเหลียงเต็มอยู่แต่ต่อก็เห็นทางนี้คือกันค่ะ อุ้ยพี่น้ำอีกค่ะ พี่น้ำค่ะทุกคนค่ะ เต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย โชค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 หมานหมาน โอ้ยป้านั่น ป้าละเหมาะมันบ่มีคนเข่าอีหลีตัวพี่น้อง มี พี่น้องต่อสิพายางไปเบิ่งกลุ่ม <laughs> กลุ่มใหญ่ ต่อบอกแล้วคันต่อมีเห็นกลุ่มใหญ่ต่อว่าสิฟ้อนพะนะ ต่อต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ แต่ต่อบ่ฟ้อนแล้วค่ะต่อเปลี่ยนใจเด้อต่อเป็นคนเปลี่ยนใจง่ายไหมอันนี้ ต่อเป็นคนเปลี่ยนใจง่ายว่ะ ไอ้หลายใจไหมค่ะพี่น้อง อือ พี่น้องเห็นบ่จ้ะเนี่ย เห็นบ่ค่ะ เบิ่งจ้ะ อย่างงามเลยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะป๊าด อีพ่ออีแม่ ข่อยบ่ฟ้อนแล้วข่อยสิ เบิ่งจ้ะข่อยสิเก็บ เนาะจ้ะ เบิ่งเลยค่ะ เต็มถังแท้ละมันเนี่ย โอ้ยมันสุดคลิปเลยเนาะจ้ะทุกคนค่ะ ถ้าเบิ่งคลิปต่อต่อก็สิเฮ็ดอ่า บางที บางทีต่ออธิบายไว้ตรงนี้เนาะค่ะพี่น้อง ต่อต่อก็สิอธิบายไปว่าอืมอยากเห็นอยากเห็นตอนสรุปตอนท้ายว่าได้หลายบ่ ต่อ บางทีต่อไอ้ก็ก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพราะว่าเฮ็ดคลิปนี่ชั่วฮอด ชั่วฮอดอ่ายี่สิบกว่านาทีมันก็บ่แม่น ชั่วฮอดอันสิได้เต็มถังมันก็บ่แม่นน้อยเนาะค่ะบางทีก็ อ่าสองคลิปสามคลิปมันจังได้เต็มถังเนาะค่ะ ก็ขอให้เบิ่งตั้งแต่คลิปแรกจน จนถึงคลิป สุดท้ายนะคะ แล้วก็สิฮู้ว่าบางทีอาจสิได้ถังหนึ่งเนาะจ้ะแต่เห็นคืออุ้ยคือจังได้เก็บหลายแต่คือบ่เต็มถังจักเที่ย มันบ่แม่นจังซั่นเนาะจ้ะทุกคนค่ะกว่าสิเต็มถัง <laughs> ถังหนึ่งกับแปดสิบกิโลเนาะจ้ะ หกกิโลเจ็ดกิโลเนาะจ้ะมันก็บ่แม่นน้อยๆเนาะค่ะถังต่อมันบ่แม่นถัง อู้ยพี่น้องขาเบิ่งเนี่ยเห็ดดำกับมีน้ำ เห็ดดำก็เริ่มออกแล้วค่ะ โลละร้อยพุ่นเด้เพิ่นว่าน่ะ อืม เก็บไปนำกันนะเอาไปกิน กินซะดีว่า พี่น้อง อืมงามหลายค่ะ นี่ อู้ สิโงยขึ้นมาเบิ่งจ้าเบิ่งค่ะ โงย บ่ซ้ำนะคะ เห็ด เห็ด เห็ดมันปูนี่บ่ซ้ำ <laughs> ปีกายเนาะจ้า ปีกายต่อเก็บโยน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  เอฟ ซี ว่าโอ้ยคือโยนแฮงแท้มันบ่แตกตีปะนะบ่จ้าบ่แตกจ้า บ่แตก หน่อยนักหน่อยนะที่แตกค่ะ ยิ่งยิ่งแก่ยิ่งหยาบ <laughs> ยิ่งแก่ยิ่งหยาบแม่นเห็ดมันปูนี่ล่ะจ้า บ่บ่กรอบเด้อค่ะ คันคันทั้งแดดทั้งฝนทั้งแดดทั้งฝนกรอบอยู่เนาะค่ะ แต่แต่ถ้าไอ ถ้าได้นั่นดีๆเนี่ยจังซี่ก็คือคือตรงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้บ่บ่บ่กรอบนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้หยาบแล้วค่ะ เริ่มหยาบแล้ว ยิ่งอัน ยิ่งหน้าหนาวเข้ามาเขาก็ยิ่งหยาบเด้พี่น้อง มันบ่กรอบค่ะ ดึงจังไดก็บ่ขาดว่ะนี่ขาดแล้วคันเว้าย่องแน่บ่ได้ อุ้ยตานาย <laughs> เป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน คือคนล่ะย่องแน่ก็สายขาด สายย่องขาด เห็ดก็คือกัน จ้ะ ดึงโยนโลดมันบ่แตกง่ายๆค่ะ เก็บเร็วเท่าไรก็แฮ่งดี พี่น้องเอ้ย คือพี่น้องที่เคยคันพี่น้องเคยเก็บเห็ดอยู่เมืองไทยขายเนาะค่ะ ก็สิฮู้ว่าการเก็บเห็ดขายนี่มันก็ บ่แม่นอาชีพที่เฮาสิดูถูกได้นะคะ ทุกคนค่ะ การเก็บเห็ดขายอ่ะ ทั้งม่วนทั้งแซ่บทั้งอันได้เงิน แม่นเห็ดนี่ล่ะ เห็ดปวกบ้านเฮาก็ราคาแพงแพงตัวจ้ะพี่น้องเห็ดปวก เวลาไปซื้อกินเพิ่นเนี่ยโอ้ยโลตั้งหลายร้อย เห็ดบ้านเฮาเห็ดเผิ่งขมหมู่เนี่ยต้อมักมากตัวเห็ดเผิ่งขม ต้มใส่ยานางแล้วโอ้ยแกงใส่ยานางเนาะจ้ะ สดน้ำ ใส่อันนั้น ผักติ้วหลายๆซะแล้ว พอเราน้ำลายไหล แสดงว่าหิวข้าว งามค่ะ มาดามบ้านนาเจ้าอิจฉาข่อยแท้ล่ะ บอกแล้วบอกให้มาสมัครงานอยู่แถวนี้โรงงานเขารับคนเยอะแยะ ยังอยากไปอยู่ในเมืองหลวงอยู่ อยู่บ้านนอกได้เลี้ยงเขาป่ายามมื้อแลงยามเห็ดออก ทางนี้ค่ะ โอ้โหพี่น้อง ตัวขี้ข้านเอาถุงออกมาแม่ถุงอยู่นั่น ทางหลังกระเป๋าตัวมีอยู่จ้ะเห็ดดำมัน นี่จ้ะ มันมีไหม เห็ดดำดอกใหญ่แถบไง เป็นค่ะ ตัวขอวางใส่นี่แป๊บหนึ่งก่อนเด้อ ดูค่ะ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน ไปค่ะ ต่อพาไปเบิ่งจุดกลุ่มนี้ต่อค่ะ คุณค่ะ เหลืองอลาม ปาด สวย สวยมาก สวยมากค่ะ ป่า ป่าแบบนี้เด้อค่ะ นึกว่าสิบ่มีเห็ดแหม มันต้นไม้ใหญ่แบบนี้นะจ๊ะ เห็ดงามแฮง มอด อัน มอดมัน มอดมันสีเขียวงามจ้ะ มีออกเป็นกลุ่มๆ กลุ่มบักใหญ่เลย เป็นจั่งใดค่ะทุกคน ม่วนบ่ค่ะ ต่อพาเก็บเห็ด เจอกลุ่มใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ แบบว่าป่าที่ต่อบ่เคยเข้ามาเป็นสิบกว่าปีแล้วเนาะค่ะ บ่ได้เข้ามานี่ หลังโรงงานใกล้ๆโรงงานต่อนี่เองจ้ะ เห็ดหลายมากค่ะทุกคนค่ะ ค่ะ คลิปนี้ต่อก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ต่อในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ต่อ ต่ออาจสิเฮ็ดคลิปยาวรวดเดียวเลยเนาะจ้า เพราะว่าต่อบ่ได้ตัดต่อ เพราะว่า อ่า โทรศัพท์ต่อมีปัญหาค่ะ ตัดต่อบ่ได้เนาะค่ะ ตอนนี้ค่ะก็ต่อก็สิเฮ็ดคลิปยาวอาจสิบ่มี บางครั้งก็สิอาจแบบว่า จบจุดปุดขึ้นจุดปุดไปเลยเนาะค่ะ ต้องขออภัยณตรงนี้นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ได้อยู่ค่ะ คลิปนี้ก็ รวมเฉลี่ยแล้วก็ได้เต็มถังอยู่เนาะค่ะ เกือบเต็มถังค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวต่อสิพายางเบิ่งต่อเนาะค่ะ ดูปลาค่ะ ปลาสวยงามมากค่ะ ป่าสวีเดนสวยงามค่ะ บ๊ายบาย